รามิ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ธะเย
วิปติปติมหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพะระยะวินาสายปริตังทูขมังคลัง
พนันตุ สัพเพกาเมจรูเป คิริสิขราชยันตุเทวาชละทละวิสเมยกกันทัพนาคา ติทันตาสโร อายัมภทันตา
บัดนี้พระสุเทวา ขอเชิญเสด็จลงมา รักษาอายุของข้าพเจ้า คุ้มโทษคุ้มภัย คุ้มเสนียดจันไร ขอให้มีชัยมงคล คุ้มโทษโทษ ขอเชิญเสด็จลงมา รักษาอายุของข้าพเจ้า เวียนรอบในราศี ต้องลัคนา ต้องดาวจันทร์ ต้องพระเคราะห์ตัวนอก ต้องพระเคราะห์ตัวใน ต้องพระเคราะห์ตัวใดๆชั้นฟ้า พร้อมทั้งบิดามารดา ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ สิริสวัสดิ์อันที่เป็นมงคล ขอให้ข้าพเจ้า โดยการน้อมจิตน้อมใจของเราระลึกถึงพระพุทธเจ้า ให้มาประเสริฐในจิตในใจของเรา น้อมจิตน้อมใจของเราระลึกถึงพระธรรมเจ้า ให้ตั้งมั่นอยู่ในพระรัตนตรัย มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นต้น ชำระล้างซึ่งกิเลสตัณหาทั้งหลาย ที่เป็นเครื่องดองกิเลสโมหะ ฉะนั้นราคะโทสะโมหะ เปรียบเสมือนไฟ สามกองใหญ่ๆที่เร่าร้อน เผาลนจิตใจของเราให้เร่าร้อนอยู่ในทุก อิริยาบถยืนเดินนั่งนอน การพิจารณาสัจธรรมอันเป็นจริง อันนี้จะเป็นเครื่องชำระล้างกิเลสให้ออกจากจิตจากใจของเรา เมื่อจิตใจของเราปราศจากซึ่งกิเลสแล้ว เราก็จะพบกับความสุขความเจริญ นะโม
สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม
มังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานั พุทธทาราสสังฆโหอนาคุธัมมังคลมุตตมังภารโวจะนิวาโตจะสันตุติตกตัญญุติตันเตสังมังคลมุตตมันติ นังปุรานังนวานา ปาทาคิเน สุนาคาตัง สุมัง
มาม่าไวๆหยิบไปเลยครับคนละหนึ่งถุง แจกเกลือแล้วก็มีไวๆกับปลากระป๋องตอนนี้แจกทางด้านศาลาทำบุญนะครับตามบรรดาท่านสาธุชนท่านใดนะครับที่อยากจะร่วมด้วยช่วยบริจาคผ้าอิฐหินปูนทรายก็ดีหรือว่าจะบุญแต่กุศลแล้วก็อย่าลืมนะครับตามบรรดาท่านสาธุชนที่อยากได้หลวงพ่อเศรษฐีไว้บูชาสักการะ